ในสัปดาห์นี้นะคะขอพาทุกคนมาอัปเดตระยะทุเรียนนะคะสายพันธุ์หนักอย่างเช่นมอญทองในภาคตะวันออกกันค่ะได้ยินมาว่าตอนนี้นะคะทําใบชุดที่2กันไปแล้วนะคะและก็อยู่ในช่วงของระยะใบเพสลาดค่ะสําหรับใบเพสลาดนะคะเป็นใบที่กางออกมาเต็มที่แล้วค่ะปากใบเปิดนะคะพร้อมรับธาตุอาหารเลยค่ะในช่วงนี้นะคะเกษตรกรสามารถให้ปุ๋ยตัวกลางสูงได้ค่ะรวมกับธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมจําพวกแมกนีเซียมจะทําให้ใบเข้าสีได้เร็วขึ้นค่ะ สำหรับศัตรูทุเรียนท like ี่ต um, ้องระวังในช่วงนี้นะคะก็จะมีเพรียหอยเพียไฟและเพียไก่แจ้ค่ะส่วนโรคทุเรียนนะคะก็จะมีโรครากเน่าโคนเน่าใบจุดสาหรายและโรคราสีชมพูค่ะการทําใบชุดที่2ระยะใบเพสลัดใบระยะนี้จะกลางเต็มที่มีการเจริญเติบโตทั้งความยาวความกว้างเป็นใบเต็มใบแล้วค่ะ แต่สียังเป็นสีเขียวอ่อนเพราะเป็นช่วงที่ใบเริ่มมีการสะสมอาหารซึ่งใบเพสลาดจะอยู่ในขั้นตอนการทำสีใบให้เขียวเข้มขึ้นค่ะการให้ปุ๋ยทางใบก็ควรให้ในระยะนี้เพราะใบในระยะนี้เป็นใบที่กลางเต็มที่พร้อมที่จะสะสมอาหารเนื่องจากปากใบเปิดค่ะธาตอาหารที่จำเป็นในระยะนี้ก็จะเป็นปุ๋ยทางใบสูตร 15, 30, 15หรือ 10, 52, 17 เน่ตรา30-40กรัมต่อน้ำา20ลิตรรวมกับธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมจําพวกแมกนีเซียมซึ่งแมกนีเซียมจะทำหน้าที่ให้ใบเข้าสีได้เร็วขึ้นใบเขียวเข้มหนาและใหญ่ขึ้นค่ะในระยะนี้นะคะอาจจะมีโรคและแมลงรบกวนได้หลายชนิดเลยค่ะเช่นโรครากเน่าโคนเน่าโรคใบจุดสาหรายโรคราสีชมพู ส่วนศัตรูทุเรียนที่สาคัญในระยะยอดอ่อนของใบชุดนี้ก็คือเพี้ยหอยเพีย้ยไฟและเพี้ยไก่แจ้ค่ะและเรานะคะจะไปอัปเดตสถานการณ์ทุเรียนนะคะสายพันธุ์เบาในภาคตะวันออกกันต่อเลยค่ะสัปดาห์นี้นะคะกําลังทําใบชุดที่2กันค่ะและก็อยู่ในช่วงของใบแก่นั่นเองค่ะใบแก่นะคะจะมีสีเขียวเข้มมันวาวใบน,าน้าและใบใหญ่ค่ะใบแก่นะคะจะทําหน้าที่ในการสะสมอาหารและผลิตอาหารค่ะ สตุูทุเรียนที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะก็จะมีไรแดงเพี้ยแป้งเพี้ยหอยและส่วนโรคทุเรียนที่ต้องระวังนะคะก็จะมีโรครากเน่าโคนเน่าใบจุดสาหร่ายและใบติดค่ะการทําใบชุดที่2ระยะใบแก่เป็นระยะใบสะสมอาหารค่ะลักษณะใบาในช่วงนี้นะคะจะมีใบสีเขียวเข้มใบใหญ่ใบหนาและใบมันค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงครัวที่มีความสามารถในการผลิตและสะสมอาหาร ใบแก่ในระยะนี้นะคะถือได้ว่าเป็นใบที่สามารถสะสมอาหารได้ดีที่สุดเลยละค่ะสําหรับการให้น้ําในช่วงนี้นะคะควรให้น้ําแบบประทังหรือแบบรักษาความชืน้นเพื่อเร่งให้ใบชุดที่1แก่ค่ะควรตัดหญ้าเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการทําใบชุดที่2และใส่ปุ๋ยทางดินสําหรับการบำรุงต้นเพื่อทําใบค่ะช่วงนี้นะคะให้สังเกตขนาดใบชุดที่1ถ้าขนาดของใบมีขนาดใหญ่และบางควรใส่ปุ๋ยที่สัดส่วนตัวกลางสูงเช่น 1>, 1ต่อ2ต่อ1หรือ1ต่อ3ต่อ1เช่นปุ๋ยเคมีสูตร12 24 12หรือ8 24 24อัตรา1ถึง1.5กิโลกรัมและควรพ่นปุ๋ยทางใบสูตร15 30 15หรือ10 52 17ในอัตรา30ถึง40กรัมต่อน้ำ20ลิตรสัก2ถึง3ครั้งเพื่อการเตรียมพร้อมในรอบต่อไปค่ะ อาการแบบนี้เพรียหอยแน่ๆค่ะถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านไหนนะคะยังไม่ได้กําจัดเพรียหอยที่พบในสวนวันนี้ค่ะเราก็มีคําแนะนําดีๆมาฝากกันด้วยนะคะชมคลิปนี้จบแล้วก็รีบไปกําจัดกันได้เลยค่ะเพรียหอยเป็นแมลงศัตรูทุเรียนอีกชนิดหนึ่งที่สามารถเข้าทําลายทั้งกิ่งใบและผลทุเรียนโดยการดูดกินน้ําเลี้ยงทําให้ใบทุเรียนมีรูปร่างผิดปกติใบสีเหลืองซีดแห้ง กิ่งและผลบิดเบี้ยวมีรูปร่างผิดปกติและกิ่งทุเรียนแห้งตายได้เพี้อหอยเป็นแมลงขนาดเล็กที่สามารถหลบซ่อนตามซอกของหนามทุเรียนได้เพี้อหอยนั้นมีหลายชนิดเช่นเพี้อหอยเกรดทุเรียนเพี้อหอยทุเรียนรัดเซลเพี้อหอยเปลือกไม้การป้องกันกําจัดนั้นสามารถเริ่มทําได้ตั้งแต่การวางแผนปลูกทุเรียนไปจนถึงทุเรียนที่เริ่มให้ผลผลิตโดยมีวิธีการดังนี้ ขั้นตอนการเลือกใช้ต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ให้คัดเลือกกิ่งพันธุ์ที่ปราศจากเพรียหอยโดยให้ดูตามซอกใบหนามกิ่งตากรีบเลี้ยงและยอดอ่อนซึ่งมักเป็นแหล่งหลบซ่อนของเพรียหอยใช้ศัตรูธรรมชาติของเพรียหอยช่วยควบคุมเพรียหอยเช่นร่วงเต่าลายแมลงปีกสายสีเขียวมวนตัวห้อมแมงมุมและแตนเบียนชนิดต่างๆมันสำรวจแปลงปลูกทุเรียน ถ้าหากเริ่มพบการระบาดของเพี้ยหอยให้เด็ดใบหรือตัดแต่งกิ่งและยอดที่พบเพี้ยหอยแล้วนำไปเผาทำลายทิ้งรวมถึงกำจัดวัชพืชและพืชอื่นๆที่เป็นแหล่งอาศัยของเพี้ยหอยในกรณีที่ตรวจพบการระบาดในระยะเริ่มต้นเราสามารถใช้ปิโตรเลียมออยอัตรา5 0 0 1 0 0ถึง100ซีซีต่อน้ำา2 0 0ลิตรพ่นกำจัดเพี้ยหอยได้อย่างปลอดภัยส่วนถ้าหากเพี้ยหอยระบาดรุนแรงเราอาจจำเป็นต้องใช้สารกำจัดมแมลง โดยควรมีการสลับกลุ่มสารเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาของเพี้ยหอยเช่นอิมิดาโคลพิดอัตรา50กรัมหรือไดโนทีฟูเรนอัตรา200กรัมหรือปูโพทีฟูเรนอัตรา200ซีซีทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ200ลิตรสำหรับเพี้ยหอยในระยะตัวอ่อนนั้นเราสามารถใช้พิริมิฟอสเมทิน อัตรา3 0 0ร้อ c ถึงสี่ซีซีต่อน้ำา2 0 0ลิตรใช้ร่วมกับปิโตรเลียมออยอัตรา200 cc ซีซีเพลี้ยไฟมาอีกแล้วมาจนได้นะคะหลายๆส่วนนะคะก็เริ่มเจอเพลี้ยไฟกันแล้วค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะอยากจะป้องกันรวมถึงกําจัดด้วยนะคะวันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันด้วยค่ะเพลี้ยไฟสามารถพบการระบาดได้ในช่วงที่มีอากาศร้อน มีแสงแดดจัดหรือในระยะทุเรียนแตกใบอ่อนออกดอกและติดผลอ่อนโดยระบาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์เพี้ยไฟมีขนาดเล็กมากมีลำตัวยาวประมาณเพียง1มิลิเมตรเท่านั้นตัวเต็มวัยจะมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อนตัวเมียจะวางไข่บนใบอ่อนใกล้เส้นกลางใบหรือที่ยอดอ่อนและผลอ่อนไข่ของเพร้ยไฟมีขนาดเล็กมาก ประมาณ0.2ถึง0.3ม mm ิลิเมตรเท่านั้นเรียไข่อยู่ที่2 4วันหลังจากนั้นก็จะฟักเป็นตัวอ่อนมีสีขาวและจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้นในช่วงทุกระยะของใบอ่อนทุเรียนเพลี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณเส้นกลางใบทำให้เส้นกลางใบกลายเป็นสีน้ำตาลและใบทุเรียนจะมีอาการหงิกงอซึ่งถ้าหากอาการรุนแรงก็อาจทำให้ใบร่วงได้ ส่วนนรรยะดอกอ่อนและดอกบานนั้นเราจะพบเพี้ยไฟอาศัยอยู่ตามเกสรและกลีบดอกทําให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์และเกิดอาการดอกร่วงในทุเรียนระยะห่างแย้นั้นดอกจะแสดงอาการไหมและนรรยะผลอ่อนเราจะพบเพี้ยไฟอยู่ตามซอกของน้ําผลทุเรียนทําให้หนามทุเรียนติดกันเมื่อลูกทุเรียนโตจะกลายเป็นทุเรียนหนามจีบหรือหนามติดทําให้จําหน่ายไม่ได้ราคา การป้องกันกำจัดเพีย้ยไฟสามารถทำได้โดยมั่นสำรวจแปลงปลูกทุกๆ3วันโดยเฉพาะในระยะแตกใบอ่อนออกดอกและติดผลอ่อนใช้ระบบสปริงเกอร์เหวี่ยงพ่นน้ำประมาณ1-2ชั่วโมงต่อวันหรืออาจใช้เครื่องพ่นพ่นน้ำในฤดูแลง้งให้ใบเปียกโชกทั่วทรงพุ่มเพื่อช่วยลดปริมาณของเพีย้ยไฟให้อยู่ในระดับตำ่ำในกรณีที่มีการระบาดรุนแรงและจำเป็นต้องใช้สารกำจัดเพีย้ยไฟ ควรใช้สารกำจัดเพี้ยไฟสลับกลุ่มพ่นสลับกันเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาเช่นสไปนีโทรแรมอัตรา1 0 0ถึง150ซีซีส cc สลับกับอีมาเมกดินเบนโซเอตอัตรา1 0 0 2 0 0ถึง200ซีซี cc สลับกับอาบาเมกตินอัตรา1 0 0ซีซี cc สลับกับฟิโฟนิลอัตรา1 0 0 2 0 0ถึง200ซีซี cc ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำอง200ลิตรค่ะ ในช่วงนี้นะคะมีใครกําลังพบเพีย้ยไก่แจกันบ้างคะถ้าเกิดว่าพบแล้วมีการกําจัดกันหรือยังถ้ายังนะคะวันนี้เรามีคําแนะนําดีๆมาฝากกันด้วยค่ะรวมถึงวิธีการป้องกันด้วยนะเมื like ่อตัวเต็มวัยของเพี้ยไก่แจ้ทุเรียนเข้าไปวางไข่ที่ใบทุเรียนจะเห็นเป็นตุ่มสีเหลืองหรือสีน้ําตาลเป็นกลุ่มๆซึ่งจะมีไข่ประมาณ8-14ฟองตัวอ่อนขนาดเล็กมากประมาณ1มลลเมเท่านั้น และเมื่อโตขึ้นจะมีขนาดประมาณ3มมิลิเมตรและจะพบว่ามีปุยสีขาวติดอยู่ตามลำตัวคล้ายหางไก่จึงได้ชื่อว่าเพี้ยไก่แจ้หรือเพี้ยไก่ฟ้าถ้าลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยจะมีสีน้ำตาลปนเขียวขนาดประมาณ5มิลิเมตรและมีอายุได้นานถึง6เดือนตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเพี้ยไก่แจ้จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนของทุเรียนทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียนอย่างมากทำให้ใบอ่อน เป็นจุดสีเหลืองและไม่เจริญเติบโตหากมีการระบาดมากจะทําให้ใบทุเรียนหงิกงอและถ้าเพี้ยไก่แจ้เข้าทําลายในช่วงที่ใบอ่อนยังเล็กมากและใบยังไม่คลี่ออกจะทําให้ใบทุเรียนแห้งและร่วงได้ตัวอ่อนของเพี้ยไก่แจ้มักจะขับสารเหนียวๆสีขาวออกมาปกคลุมบนใบทุเรียนและเกิดเชื้อราตามบริเวณดังกล่าวในระยะตัวอ่อนของเพี้ยไก่แจ้ทำความเสียหายให้ใบอ่อนทุเรียนดอกอ่อน และผลอ่อนทุเรียนมากที่สุดการกำจัดเพี้ยไก่แจ้ทุเรียนนั้นสามารถทำได้โดยใช้ศัตรูทางธรรมชาติของเพี้ยไก่แจ้ทุเรียนเพื่อควบคุมปริมาณได้แก่ต่อด้วงเต่าปีกลายหยักด้วงเต่าสีเข้มด้วงเต่าลายสมอมแมลงปีกสและแมงมุมชนิดต่างๆเพี้ยไก่แจ้มักจะเข้าทำลายที่ใบอ่อนดังนั้นถ้าเราทำทุเรียนแตกใบอ่อนพร้อมๆกัน จะทำให้ช่วงเวลาการทําลายของเพี้ยไก่แจ้มีระยะที่สั้นลงและความเสียหายลดลงดังนั้นเราสามารถกระตุ้นการแตกใบอ่อนของทุเรียนให้แตกใบอ่อนพร้อมๆกันโดยการใช้ยูเรีย40-0-0พ่อนทางใบในอัตรา200กรัมต่อน้ำ20ลิตรต่อต้นซึ่งการแตกใบอ่อนสามารถทำให้เกิดได้ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมหลังการตัดแต่งครั้งที่1 ่วนการแตกใบอ่อนครั้งที่2นั้นจะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนหลังการตัดแต่งครั้งที่2เกษตรกรควรสำรวจตรวจยอดอ่อนและใบอ่อนของทุเรียนถ้าพบเพี้ยไก่แจ้ให้ใช้กับดักสันเนียวสีเหลืองรอเอาตัวเต็มวัยมาทำลายหรือฉีดพนน้ำาบนใบอ่อนทุเรียนที่คลี่แล้วเพื่อลดปริมาณเพลี้ยไก่แจ้ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และมีความจําเป็นต้องใช้สารกําจัดแมลงควรใช้สารกําจัดแมลงต่างกลุ่มคนสลับกันเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาเช่นไดโนทีฟูแรนอัตรา50ถึง100กรัมหรือกิมาเมกดีนเบนโซเอตอัตรา100ถึง200ซีซีสลับกับฟิโฟนิลอัตรา100ถึง200ซีซีทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ200ลิตรค่ะ และในตอนนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนกําลังเจอกับเพี้ยแป้งอยู่ค่ะทางรายการของเราก็มีคําแนะนํามาฝากกันด้วยนะคะถ้าเกิดเจอเพี้ยแป้งแล้วจะต้องทําอย่างไรไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะเพี้ยแป้งเป็นแมลงศัตรูที่สําคัญของทุเรียนมักจะระบาดท,ทําความเสียหายแก่ผลทุเรียนตั้งแต่ระยะที่ทุเรียนเริ่มติดผลจนกระทั่งผลโตเต็มที่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวด้วยการดูดกินน้าเลี้ยงจากบริเวณกิ่งช่อดอกผลอ่อนผลแก่ โดยมีมดเป็นตัวช่วยค่าพาเพี้ยแป้งไปยังส่วนต่างๆของต้นทุเรียนทําให้ส่วนของต้นทุเรียนที่ถูกทําลายแครกแกลนนอกจากนี้มูลของเพี้ยแป้งยังทําให้เกิดราดําเข้าทําลายการทําลายทุเรียนในระยะผลเล็กจะทําให้ผลทุเรียนแคร็กแกลนไม่จเจริญเติบโตแต่สําหรับทุเรียนผลใหญ่แม้จะไม่ทําให้เนื้อทุเรียนเสียหายแต่ก็จะทําให้ทุเรียนเสียคุณภาพราคาตก<ๆ>เพี้ยแป้งเพศเมีย มีขนาดลำตัวยาวประมาณ3มิลิเมตรมีสีเหลืองอ่อนหรือชมพูมีลักษณะอ้วนสั้นมีผงสีขาวขาวคล้ายแป้งปกคลุมลำตัวอยู่จะวางไข่เป็นกลุ่มประมาณ100-200ฟองและสามารถวางไข่ได้ถึง600-800ฟองภายในเวลา14วันและจะตายหลังจากวางไข่เสร็จตัวอ่อนของเพียแป้งจะมีสีเหลืองอ่อนไม่มีผงสีขาวปกคลุมเพียแป้งสามารถขยายพันธุ์ได้ 2อรุ่นใน1ปีการป้องกันกำจัดเพี้ยแป้งสามารถทำได้โดยถ้าหากพบเพี้ยแป้งบนผลทุเรียนจำนวนน้อยอาจใช้น้ำพ่นให้เพี้ยแป้งหลุดออกไปหรืออาจพ่นด้วยน้ำผสมไวออยล์หรือปิโตรเลียมออยล์อัดตา3 0 0 4 0 0ถึงซีซีต่อน้ำา2 0 0ลิตรในกรณีที่มีการระบาดของเพี้ยแป้งอย่างรุนแรงและมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดมแมลงควรใช้สารกำจัดมแมลงต่างกลุ่มพ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยาได้ <บ hop. S 1> เช่นไดโนทีฟูแรนอัตรา50-100กรัมหรือพิริมิฟอสเมทินอัตรา300-400ซ cc อย่างใดอย่างหนึ่งผสมร่วมกับปิโตรเลียมออยอัตรา200ซ c ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ200ลิตรหนักใจจริงๆเลยค่ะกับรายแดงต้องปัญหา ส่วนใครกําลังเจอไรแดงอยู่บ้างคะวันนี้ค่ะเราจะมากําจัดไรแดงไปด้วยกันอยากรู้ใช่ไหมว่าต้องกําจัดอย่างไรเราไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะไรแดงแอฟริกันจะระบาดในสภาพแห้งแล้งมีฝนทิ้งช่วงตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมและจะมีการระบาดหนักอีกครั้งในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนซึ่งเป็นช่วงแล้งจัดไรแดงแอฟริกันทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัยจะดูดกินน้ำเลี้ยง ที่อยู่บริเวณหน้าใบในช่วงระยะใบเพรตลาดมองเห็นเป็นคราบค้ายผงหรือฝุ่นละอองซึ่งมีผลทําให้ใบทุเรียนหยุดการจเจริญเติบโตร่วงทําให้มีผลกระทบต่อการติดดอกและผลของทุเรียนการป้องกันกําจัดไรแดงแอฟริกันนั้นเราสามารถใช้ศัตรูธรรมชาติของไรแดงเพื่อควบคุมปริมาณเช่นไรตัวห้าม่วงเต่าแมลงวันขายาวและแมงมุมเมื่อฝนเริ่มทิ้งช่วงและอากาศแห้งแลง้ง มีลมพัดแรงในช่วงปลายฤดูฝนเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมและฤดูแล้งให้มันสำรวจไรแดงบนใบทุเรียนเป็นประจำหากสำรวจพบไรแดงกระจายทั่วทั้งสวนให้ฉีดน้ำให้ทั่วในสรงพุ่มของต้นเพื่อลดปริมาณไรแดงหากพบการระบาดของไรแดงแอฟริกันให้ใช้สารกำจัดไรและไม่ควรใช้สารกลุ่มเดียวกันเป็นเวลานานเพื่อป้องกันการดื้อยาเช่นไพริดาเบน ตรา100ถึง150กรัมหรือโภพไก์อัตรา200กรัมหรืออะมิรตราตอัตรา2 0 0ถึง400ซีซีทุกอัตราแนะนำผสมน้ำา200ลิตรปล่อยทิ้งไว้ไม่ดีแน่ๆกับโรครากเน่าโคนเน่าค่ะ สัปดาห์นี้ในช่วงนี้ใครที่กําลังเจอกับโรครากเน่าโคนเน่าอยู่และยังไม่ได้ดูแลรักษาอย่างถูกวิธีต้องระวังให้ดีนะคะรายการของเราเลยเตรียมคําแนะนําดีๆมาฝากกันด้วยค่ะถ้าเป็นแล้วก็หายได้เหมือนกันค่ะโรครากเน่าโคนเนา่าโรครากเน่าโคนเนา่าเกิดจากเชื้อรามักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุกและความชื้นค่อนข้างสูงเกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณโคนต้นทุเรียนรากหรือใบทุเรียน หรืออาจจะติดไปที่ผลของทุเรียนหากพบอาการรากเน่าโคนเน่าบริเวณโคนต้นให้ถากหรือขูดเอาส่วนที่เป็นโรคออกไปให้หมดจนถึงเนื้อไม้โดยใช้มีดขวานหรือสิวจากนั้นทารอยแผลด้วยเมนโคเซตร่วมกับวาลิฟินาเลตอัตรา2 0 0กรัมผสมน้ำ1ลิตรหรือเมทาเล็กซิลอัตรา100กรัมผสมน้ำ1ลิตรทาบริเวณแผลที่เป็นโรคหลังจากนั้นอีกประมาณ15วัน ให้ตรวจด,ดูแผลที่ทาไว้หากยังมีลักษณะฉ่ำน้ำให้ทำซ้ำอีกครั้งจนกว่าแผลจะแห้งหรืออาจจะใช้แมนโคเซปร่วมกับวาลิฟินาเลตอัตรา2 0 0กรัมผสมน้ำา3ลิตรพ่นบริเวณแผลก็ได้ค่ะสำหรับการป้องกันโรครักเน่าคนเน่าโดยการฉีดสารฟอสฟอรัสแอซิดเข้าลำต้นให้ผสมกับน้ำหรือใช้ฟอสฟอริกแอซิด10ซีซีต่อน้ำา1 0ซีซีใส่กระบอกฉีดยา ขนาดความจุประมาณ5 0ซ c และปฏิบัติดังนี้ค่ะขั้นตอนที่1ใช้สว่านเจาะเปลือกลำต้นให้สูงจากพื้นดินประมาณ30-60เซนติเมตรเจาะเป็นมุมเฉียงลงเล็กน้อยให้ลึกประมาณ1.5-2นิ้วขนาดของรูเจาะต้องพอดีกับปลายกระบอกฉีดขั้นตอนที่2นํนำกระบอกฉีดยาอัดฉีดน้ำยาเข้าไปในลำต้นจนหมดระวังอย่าให้น้ำไหลซึมออกมาภายนอก หลังจากนั้นใช้ปูนแดงอุดที่รอยเจาะปริมาณน้ำยาที่ใช้ขึ้นอยู่กับขนาดเส้นรอบวงของลำต้นทุเรียนโดยถ้าเป็นทุเรียนที่มีอายุ7-8ปีไปแล้วให้ใช้น้ำยาประมาณ1กระบอกฉีดยาหลังจากการฉีดฟอสฟอริกแอซิดไปแล้วประมาณ1-2เดือนอาการเน่าของเปลือกทุเรียนจะค่อยๆแห้งลงโดยสังเกตแผลที่เน่าจะเริ่มแตกกระแหงในกรณีที่ต้นเป็นโรครุนแรงมากๆอาจจะใช้วิธีอัดสารเคมีเข้าลำต้น ร่วมกับการทาแผลที่ลำต้นหรือโคนจะช่วยให้โรคหายได้เร็วขึ้นค่ะวันนี้คุณกำลังเจอโรคใบจุดสารายกันอยู่หรือเปล่าคะไม่เป็นไรคะ่ะพบได้เจอได้ก็หายได้เหมือนกันค่ะถ้าได้ฟังคำแนะนำดีๆจากที่ทางรายการได้เตรียมไวค้ค่ะโรคใบจุดสารายเรามักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุกและอากาศมีความชื้นค่อนข้างสูงสามารถพบได้ทั้งบนกิ่งและบนใบของต้นทุเรียน การป้องกันกําจัดโรคใบจุดสาหรายนั้นควรตัดแต่งกิ่งทุเรียนที่เป็นกิ่งแห้งกิ่งที่เป็นโรคหรือกิ่งกระโดงซึ่งมีลักษณะกิ่งชี้ขึ้นฟ้าเพื่อลดความชื้นที่เป็นสาเหตุสําคัญของโรคที่เกี่ยวกับเชื้อราทําให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้าไปถึงในพุ่มใบช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อราโรคใบจุดสาหรายเมื่อตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคใบจุดสาหรายออกแล้วต้องนําออกไปเผานอกแปลงปลูกทุเรียน เพื่อกำจัดโรคใบจุดสาหรายในส่วนทุเรียนให้หมดไปสําหรับการกําจัดเชื้อราโรคใบจุดสาหรายนั้นเกษตรกรสามารถใช้ยากําจัดเชื้อราได้เช่น c o ป p ปอร์ไฮรออดรอกไซอัตรา200-300กรัมหรือ Copper ร์ออกซิคาราอัตรา300-400กรัมโดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ200ลิตรฉีดพ่นทุก5-7วันในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก7-10วันในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะในช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครเข้าไปสำรวจต้นทุเรียนแล้วเจอกับโรคราสีชมพูแต่ไม่รู้ว่าต้องป้องกันหรือว่ากำจัดอย่างไรเพื่อไม่ให้ลุกลามวันนี้ค่ะทางรายการของเราก็มีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับการกำจัดเชื้อราโรคราสีชมพูนั้นชาวสวนสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้เช่นคาเบนเดาซิม ตรา 200-300cc หรือแมนโคเซปอัตรา500กรัมหรือคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์อัตรา200-300กรัมหรือคอปเปอร์ออกซิคอรายอัตรา300-500กรัมหรือแมนโคเซปร่วมกับวาลิฟินาเลตอัตรา300-500กรัมหรือโพคารัสอัตรา 100cc หรืออะซอกซิโตบิน อัตรา1 0 0 2 0 0ซีซี cc, หรือไดปิโนโคโนาโซอัตรา2 0 0 3 0 0ซีซีโดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ200ลิตรฉีดพ่นทุก5-7วันในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรงและฉีดพ่นทุก7-10วันในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ กำลังหนักใจกับโรคใบติดอยู่หรือเปล่าคะช่วงนี้นะคะมีหลายส่วนเลยค่ะเจอโรคใบติดเยอะมากๆวันนี้ค่ะทางรายการของเราก็เลยนําความรู้ดีๆนะคะจากองค์ความรู้นะวัตกรรมเกษตร52สัปดาห์มาฝากกันด้วยถ้าเป็นโรคใบติดแล้วก็รักษาหายได้ค่ะในช่วงนี้หากเกษตรกรท่านไหนกําลังพบกับโรคใบติดต้องบอกเลยค่ะว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายนิดเดียวข้อที่1 ตั้งแต่เริ่มการปลูกทุเรียนไม่ควรปลูกให้ชิดกันเกินไปนะคะเพราะจะทําให้ทรงพุ่มสัมผัสกันทําให้โรคใบติดระบาดและติดต่อกันได้ง่ายข้อที่ 2. เมื่อพบลักษณะของโรคใบติดแล้วควรตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคและนําไปเผาทําลายและควรกําจัดวัชพืชในแปลงปลูกเพื่อลดความชื้นสะสมใต้ทรงพุ่มที่จะทาให้เกิดการสะสมของเชื้อโรคจนนําไปสู่การระบาดได้ค่ะ 3. สําหรับการใช้สารป้องกัน กำจัดโรคใบติดนั้นเกษตรกรอาจใช้คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์อัตรา200-300กรัมหรือคอปเปอร์ออกซิคอรายอัตรา300-400กรัมหรือฟูไตรไอฟอลอัตรา200-400ซีซีหรือไดบิโนโคโนโซลร่วมกับโภพิคานาโซลอัตรา200ซีซี โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ200ลิตรฉีดพ่นทุก5-7วันในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรงและฉีดพ่นทุก7-10วันในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ ชมคลิปนี้จบแล้วนะคะพี่พี่กเกษตรกรภาคตะวันออกนะคะก็อย่าลืมเข้าไปสำรวจตรวจสวนนะคะแล้วก็ไปเช็คโรคศัตรูทุเรียนต่างๆด้วยนะคะเพื่อป้องกันแก้ไขกำจัดก่อนที่จะเกิดการลุกลามและการแพร่ระบาดค่ะจะทำให้ผลผลิตนะคะมีคุณภาพดีและขายได้ราคาดีแบบนี้ต่อไปค่ะ